มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะ
จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จัดพิธีทอดกฐินร้อยเอ็ดร่วมใจประจำปี 2567 วันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9:45 นาที นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในพิธีทอดกฐินร้อยเอ็ดร่วมใจ ประจำปี 2567 โดยมีนายอนุรักษ์จุรีมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เขต 1 นายบรรจง โคสิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าและประชาชนชาวร้อยเอ็ด เข้าร่วมที่บริเวณมณฑลพิธีลานหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการทำบุญกุศลเป็นกองบุญกองใหญ่ และให้เป็นประเพณีของจังหวัดต่อไปในอนาคต รวมทั้งจะทำให้วัดในจังหวัดร้อยเอ็ดที่ไม่มีเจ้าภาพจองกฐิน ได้รับการทอดถวายกฐินประจำปีตามความเหมาะสม ซึ่งโครงการนี้ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันเป็นปีที่ 17 ทั้งนี้การจัดงานกฐินร้อยเอ็ดร่วมใจประจำปี 2567 มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพกองกฐินจำนวน 143 กอง เพื่อทอดถวายแก่วัดในจังหวัดร้อยเอ็ดที่ไม่มีเจ้าภาพจองกฐินจำนวน 143 วัด สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน